ค่ะทางด้านทหารพัฒนานะคะ นพค สี่สิบสอง ค่ะ สนับสนุนเครื่องจักรกล ปรับเกลี่ยทรายเคลื่อนย้ายซาก ออกจากเส้นทางที่ถูกน้ำท่วมนะคะ หวังช่วยให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะได้สัญจรไปมาได้ค่ะ ทางด้านกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมคิปออฟบูรณาการช่วยเหลือ และฟื้นฟูทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านละแอตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะ มีตะกอนทรายที่พัดมาตามน้ำทับถมบริเวณเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาไม่ได้ค่ะ ทางหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สี่สิบสอง จึงเร่งเข้าดำเนินการช่วยเหลือ โดยการสนับสนุนกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพัฒนา พร้อมด้วยยานพาหนะเครื่องจักรกลจำนวน สี่ คันได้แก่ รถพ่วงชานต่ำ หนึ่ง คัน รถยนต์บรรทุกเทท้าย สอง คัน และรถตักล้อยาง หนึ่ง คันค่ะดำเนินการปรับเกลี่ยทรายแล้วก็รวมไปถึงเคลื่อนย้ายซากปรักหักพังนะคะ ที่ทับถมบริเวณเส้นทางดังกล่าว ให้สามารถกลับมาสัญจรได้ค่ะ ซึ่งระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และเร่งฟื้นฟูสภาพหลังน้ำลดให้กลับมาดำเนินการชีวิตได้ปกติสุขอีกครั้งค่ะ